안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสองสาว NewJeans DANIELLE และก็ ELLA Gross นะครับจากเหมียว พูดชื่อวงเหมียวทุกครั้งคือรู้สึกเขินๆหน่อยๆ ไม่รู้ว่าจะออกเสียงยังไงดี ขอเรียกว่าเหมียวแล้วกันนะครับทุกคน หลังจากที่เปิดตัว Ella member คนแรกของวงเหมียวออกมาหลายๆคนเนี่ยเขาก็ชอบในความ visual ความปังนี้ และก็มีแฟนๆนะครับพูดถึงกันว่าเมื่อเห็น Ella Gross จากเหมียวแล้วนั้นทำให้รู้สึกนึกถึง DANIELLE จาก NewJeans ทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมีความคล้ายกันนะครับของหน้าตา ทั้งแฟนไทยแฟนอินเตอร์และแฟนเกาเนี่ยเขาก็พูดว่า DANIELLE กับ Ella Gross นั้นมีความคล้ายกันมากๆเลย บางมุมเนี่ยที่ Ella ทำหน้านิ่งๆ ก็จะเหมือน DANIELLE มากๆ และยิ่งปล่อยผมหรือว่าทำผมแบบปิดหน้านิดๆหน่อยๆเนี่ยทั้งสองคนดูเหมือนกันมากเลย เหมือนกาสะลองซ้องปีบแบบนั้น เหมือนฝาแฝดที่พลัดพรากอยู่กันละวง ทั้ง DANIELLE เนี่ยก็จะมีความ visual ดึงดูดสายตาตั้งแต่เปิดตัวมาอยู่แล้ว เหมือนจะเป็น member คนแรกๆเลยนะครับที่หลายๆคนมองว่าจำหน้าจำชื่อได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคือรู้เลยว่า เมื่อพูดถึง NewJeans member ที่จำง่ายสุดก็น่าจะเป็น DANIELLE นี่แหละ เพราะว่ามีความฝรั่งอยู่ในตัว ELLA เองก็เช่นเดียวกันจะมีความฝออยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าจะออกไปทางฝั่งเกาหลีมากกว่าหน่อย ถึงแม้ทั้งสองคนจะมีความคล้ายกัน แต่ว่าแยกกันออกนะว่าใครคือ Ella ว่าใครคือ DANIELLE ทั้งสองคนคล้ายกันจริง และยิ่งคลิปเปิดตัวของ Ella เนี่ยเหมือน DANIELLE มาเองเลย ทั้งทรงผมทั้งการแต่งตัวรวมไปถึง inner ที่มีความแบบฝอๆแต่เป็นฝอลูกครึ่ง แม่เกาเขาก็มีการเทียบรูปกันเลยนะครับว่ารูปนี้ที่เป็นรูปเปิดตัวของ Ella เนี่ยเหมือนกับ DANIELLE มาก แต่ในการที่บอกว่าคล้ายกันนี้เขาไม่ได้ดราม่านะครับทุกคนเขาบอกว่าสวยเหมือนกัน มีความคล้ายกันเหมือนพี่น้องที่พลัดพรากเหมือนแบบฝาแฝดที่แยกย้ายไปอยู่กันคนละวง ทุกคนคิดยังไงกันบ้างนะครับ คิดเหมือนกับแม่เกาหรือเปล่าที่บอกว่า DANIELLE จาก NewJeans กับ Ella จากวงเหมียวมีความเหมือนกันมากๆ ทั้งหน้าตาแล้วก็ inner สำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของทั้งสองสาวกันเพียงเท่านี้ดีกว่า ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างกับความ visual นี้ของ DANIELLE และ ELLA เป็นฝาแฝด visual ของรุ่นใหม่นะครับทั้ง Gen 4 แล้วก็ Gen 5 คอมเมนต์มากันได้เลย และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ 안녕.